เรื่อง ฟ้าใส ฉันฝันเสมอว่าอยากจะออกไปท่องในโลกแห่งธรรมชาติ ขุนเขาลำเนาไพรฟ้าใส ทุ่งหญ้ากว้าง มีน้ำตก มีลำธาร มีสัตว์ป่า และฝันของฉันก็เป็นจริง ฉันอยู่ที่นี่แล้ว ท่ามกลางธรรมชาติ ธรรมชาติสวยงามเสมอ ถ้าเปรียบกันระหว่างป่าคอนกรีตกับป่าธรรมชาติ แน่ละ ฉันเลือกที่นี่อยู่แล้ว แต่เอ ฉันฝันอยู่หรือเปล่านะนี่ ฮะ ยินดีต้อนรับคุณผู้หญิง เล่นมาเงียบๆตกใจหมดเลย ทำไมคลุมหน้าตาแบบนั้นล่ะ ผมแพ้แสงแดด เอ่อ ฝุ่นผงด้วยครับ ชายในชุดคลุมแนะนำตัวเองว่าเป็นทูตนำพาทัศนา หรือจะพูดให้ถูกก็คือเป็นไกด์นำเที่ยวนั่นเอง ฉันเดินตามเขาเรียบมาตามลำธารที่ตัดเข้ามาในป่า ฉันนึกแปลกใจตัวเองอยู่เหมือนกัน ว่าทำไมถึงได้กล้าขนาดนี้ อ่า นั่นอะไร เห็บยักษ์ใช่เห็ดหรือเปล่า ยังมีที่ประหลาดกว่านี้มากมายรออยู่ ยังมีอีกเหรอ สุดยอด ไปกันเถอะ ลึกเข้าไปในป่า สิ่งประหลาดมากมายที่พบ ผ่านล้วนไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ทั้งพันธุ์พืช สัตว์ป่า ปกติฉันจะพกกล้องมาตลอดเวลา แต่ทำไมทริปนี้มันลืมซะได้ ไม่งั้นคงได้ภาพสวยๆไปอวดเพื่อนล่ะ อ๋อ โดยเฉพาะกบสีแดงที่อยู่ตรงหน้าฉันในขณะนี้ ทางนี้ครับ คุณผู้หญิง จ้า ไปเดี๋ยวนี้เลย ผมส่งคุณได้แค่นี้ ต่อไปคุณต้องล่องเรือไปเอง ข้างหน้าจะมีคนรอคุณอยู่แล้ว โชคดีสาวน้อย ลาก่อน สวัสดี จุดหมาย ฉันไม่รู้ว่าสิ้นสุดที่ไหน ไม่อยากรู้ ขอเพียงเพลิดเพลินไปกับธรรมชาติสองฝั่งริมน้ำแบบนี้ ฉันก็พอใจแล้วแหละ นั่นไงล่ะ นี่เราตาฝาดไปหรือเปล่านะ นั่นมันนางเงือก มาอีกแล้ว พวกร่อนเร่ มาแล้วมาลับไม่ได้กลับมาอีก เป็นเช่นนี้มาเนิ่นนานไม่เปลี่ยนแปลง อ้าว โขดหินนี่นา ตาฝาดไปจริงๆด้วยเรา เฮ้ย ชักจะเพ้อฝันไปมากหน่อยแล้วฉัน ไม่หรอกสาวน้อย สิ่งที่เจ้าเห็น และจะได้เจอข้างหน้า มันเป็นความจริงสำหรับเจ้า ฝูงนกเยอะจัง ดูเหมือนว่าพวกมันกำลังแตกตื่นอะไรสักอย่างอยู่ พวกมันน่าจะบินขึ้นแถวๆนี้ เอ๊ แต่ไม่เห็นมีอะไรนี่นา รีบขึ้นมาบนต้นไม้เร็วเข้า เร็วสิคุณ มันกำลังมาแล้ว อะไรเหรอที่กำลังจะมา ดีใจจังที่เจอคุณ คุณคงเป็นคนที่ชายชุดดำบอกไว้ เออ ฉันฟ้าใสค่ะ แล้วคุณ ไม่ใช่เวลาที่จะมาแนะนำตัวครับคุณ เร็วเข้า มันใกล้มาแล้ว มันมาถึงแล้ว ไอ้ตัวร้าย เสียงมันน่ารักจังเลย คุณแน่ใจหรือว่ามันเป็นเจ้าตัวร้าย คุณรู้ได้ไง ผมน่ะ เห็นมันเขมือบเสือโคร่งมากับตา มันใช้เสียงล่อเหยื่อให้มาติดกับ มันไปแล้ว มันตัวอะไรกันแน่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่นี่มีอะไรประหลาดมากมาย นั่นมันเสียงอะไรนะคุณ ฟังดูอย่างกับเสียง เออ คนท้องเสียอย่างนั้นแหละ นั่นแหละ เสียงที่แท้จริงของมัน ยังกับเสียงตด ที่นี่มีอะไรประหลาดประหลาดอย่างที่คุณว่าจริงๆด้วย ตั้งแต่พวกพืชแปลกๆ อย่างเช่นเห็ดยักษ์ เจ้าต้นหอยม้วน และพวกเถาวัลย์ยักษ์ สัตว์สีสันสดใส และยังมี จริงสิ คุณเห็นนางเงือกไหม เปล่า ผมเห็นแต่กบพูดได้ มันน่าสงสัยไหมคุณว่า ผมว่าเราสองคนน่าจะอยู่ในอีกมิติหนึ่งที่ไม่ใช่โลกของเรา ดูนี่สิ ดอกอะไรกัน โลกของเรามีแบบนี้ด้วยเหรอ ดอกไม้พันมโหฬารขนาดนี้ไม่มีแน่ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นดอกไม้ โตจัง คุณยา ผมเห็นมันขยับ นั่นไง คิดไว้ไม่ผิด ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไอ้ดอกไม้บ้า คิดจะกินคนงั้นเหรอ เจอนี่หน่อย ช่วยด้วย ช่วยด้วย อย่าให้มันกลืนนะว้ามันปล่อยแล้ว รับที เกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเจอ หลบแค่นี้คิดว่าจะพ้นงั้นเหรอ นี่คุณอย่าทำอะไรมันเลย ดูสิ มันน่าสงสารออก คุณนี่ใจบุญซะจริงๆ มันเกือบจะเขมือบคุณอยู่แล้วนะ ฉันก็ปลอดภัยแล้วไง ปล่อยมันไปเถอะคุณ เราต้องข้ามไปฝั่งโน้น เรือที่ฉันนั่งมา มันหายไปแล้ว กบพูดได้ บอกผมว่าจะต้องข้ามไปฝั่งโน้น เราถึงจะไปถึงจุดหมาย พวกเจ้าไม่มีเรือจะข้ามไปยังไงล่ะ ต้องมีผู้ช่วย เฮ้เฮ้ฮะกบพูดได้ สุดยอด ข้าจะพาพวกเจ้าข้ามไปฝั่งนู้นเอง ขึ้นหลังข้าสิ เร็ว ว้าวว้าวนางเงือก เราไม่ได้ตาฝาดไปจริงๆ วาย อย่าว่ายเร็วนักสิจ๊ะ เราจะช้าไม่ได้เด็ดขาด ถ้ามันตื่นขึ้นมา เราแย่แน่ เร็วเข้า แย่แล้ว มันตื่นแล้ว แม่เงือก พาสาวน้อยหนีไป ข้าจะต้านมันไว้เอง ข้าถูกมันรัดไว้แล้ว ผมก็จะตายด้วย แย่แล้ว แม่เงือก ช่วยพวกเขาด้วย ข้าจะลองดู พวกตระกูลงู จุดอ่อนของมันอยู่ที่หาง ต้องหาให้เจอ เจอแล้ว อยู่นี่เอง นี่แน่ เสร็จข้า รอดแล้ว เจ้าตัวยาว มากินข้าดีกว่า แต่ต้องตามให้ทันนะ แม่เงือกกำลังล่อมันไปทางอื่น เรารีบขึ้นฝั่งเร็วเข้า ดูนั่นสิ น้ำวนกำลังตรงมาที่พวกเรา ทำไงดี คลื่นยักษ์และน้ำวนซัดตัวฉันเข้าอย่างจัง กระแสน้ำเชี่ยวกราก ควงสว่านดึงฉันลึกลงไป มารู้สึกตัวอีกที หูแว่วได้ยินเสียงนกร้อง เหมือนว่าไกลแสนไกล ฟ้าใส เธอหมดสติไปต้องสามชั่วโมง เกิดอะไรขึ้นกับฉัน แล้วกบพูดได้ แม่เงือกกับเขาหายไปไหนกัน แม่เงือกไหน กบพูดได้อะไรของเธอ แต่ถ้าเป็นเขาที่ช่วยเธอไว้ อยู่นั่นไง คุณฟ้าใส ฟื้นแล้วเหรอครับ รู้สึกเป็นไงบ้างครับ ผมเมธครับ พอเห็นหน้าคุณเมธฉันก็ประติดประต่อเหตุการณ์เมื่อสามชั่วโมงขึ้นมาได้ ฉันกำลังเดินเล่นอยู่แถวเชิงน้ำตก ซึ่งในขณะนั้นฝนกำลังตั้งเค้าทะมึน ซึ่งฉันกำลังจะกลับเต็นท์พัก แต่ก็ช้ากว่าฝน ฉันจึงหาที่หลบ แล้วฝนก็เทลงมาอย่างหนัก ฉันได้ที่หลบฝนที่โขดหินใกล้ลำธาร สายฝนขาวโพลน กระแสน้ำไหลเชี่ยวกราก เอ่อล้นลำธารเข้ามาปะทะที่ขาฉัน จนในที่สุดก็ท่วมถึงตัว กระแสน้ำฉุดฉันดิ่งลงไปอย่างรวดเร็ว ฉันคงไม่รอดแน่ๆ แต่ก่อนที่สติฉันจะดับวูบ ใครบางคนก็เข้ามาดึงตัวฉัน จากนั้นทุกสิ่งก็มืดไปหมด ต้องขอบคุณคุณเมธมากนะคะ ถ้าไม่ได้คุณช่วยไว้ ไม่รู้ว่าฉันจะเป็นยังไงบ้าง แต่เอ ตอนนั้นคุณเมธไปทำอะไรอยู่แถวนั้นคะ ผมก็เหมือนคุณ ชอบธรรมชาติ บังเอิญดีจังนะคะ เออ แล้วคุณมาคนเดียว ครับ คือผมเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อนนะครับ แบบว่าชอบฉายเดี่ยว เหรอคะ ถ้างั้นฉันขอสมัครเป็นเพื่อนคุณละกัน เมื่อสามชั่วโมงที่แล้ว ฝนตกหนัก แต่มาตอนนี้ท้องฟ้ากลับสดใส ที่เขาว่าฟ้าหลังฝนไงคะ ดูนั่นสิ เมฆก้อนนั้นขาวสดใสดีจัง ผมคงแอบขึ้นไปทาสีไว้มั้งครับ ไว้ต้อนรับคุณ ฟื้นคืนมา แอมเพิ่งรู้จักกัน ดูสนิทสนมกันไวจังนะ ฉันทำกับข้าวเย็นเสร็จแล้วนะ ไปกินกัน โลกใบนี้ยังมีธรรมชาติที่สวยงามอีกมากมาย คอยให้ฉันได้ไปสัมผัส มาทริปนี้ฉันได้เจออะไรอะไรที่น่าตื่นเต้นซะจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด ทั้งในโลกของความเป็นจริง และในอีกมิติหนึ่ง ต้องขอบคุณกบพูดได้ แม่เงือก โดยเฉพาะเขา คุณเมธ
ฝากกด sub กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะๆนะครับ เพราะทุกข้อความของทุกคนคือกำลังใจหลักของไทยตูน ขอบคุณครับ